ก็สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับเจมี่ Trader Forex นะครับ วันนี้ก็จะมาเป็นคลิปวิดีโอพิเศษนะครับ เกี่ยวกับสภาวะของตลาดนะครับในช่วงของ Sideway หรือว่ากลยุทธ์ในการทำกำไรในช่วงของ Sideway นะครับ ในฉบับของเจมี่ Trader Forex หรือว่าสไตล์การเทรด Sideway ของเจมนะครับ โอเค วันนี้ก็มาดูกราฟกันเลยนะครับ กราฟก็โชว์ให้เพื่อนๆเห็น อันนี้ก็จะเป็นช่วงของ Sideway เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตรง new high น่ะมันเท่ากันใช่ไหมครับ มันทำให้เรารู้ว่าเนี่ยมันติดอยู่ตรงนี้ แล้วก็เราก็ต้องหาจุดกึ่งกลางหรือว่า new low ของมัน new low ล่าสุดก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้มันก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เราก็จะมาดูตรงนี้ ว่ามันจะผ่านไปได้ไหม แต่ทีนี้จะมีเทคนิคนะครับว่า เราจะเวลาเราเทรด Sideway น่ะ เขาบอกว่ามันเป็นสภาวะตลาดที่ไม่แน่นอนใช่ไหมครับ แต่ว่าเราก็ควรจะเทรดให้สอดคล้องกับแนวโน้มนะครับ จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในช่วงของการเทรด Sideway มากกว่า อย่างเจมก็จะเทรดเป็นขา sell ใช่ไหมครับ ขา sell ขา sell เจมก็จะเข้า sell ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มาปิดตรงตรงนี้ ตรงแนวแนวแนวรับใช่ไหมครับ ข้างบนนี่จะเป็นแนวต้านใช่ไหมครับ ก็เนี่ยเทรดง่ายๆ แล้วก็เนี่ยมันเป็นขาลงใช่ไหมครับ เวลาเราดูเทรนอะเราควรจะดูสิ่งเท่าสิ่งที่เราเห็นล่าสุด เพราะว่ามันอยู่ในปัจจุบันมากกว่าใช่ไหมครับ ในภาพรวมอาจจะเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็มันเป็นช่วงของลง ลงทีนี้เราก็ต้องดูปัจจัยพื้นฐานด้วย ไม่ใช่ว่าเราเทรดแต่เทคนิคอย่างเดียวนะครับ เราเทคนิคมาใช้เข้าซื้อในจังหวะขายหรือว่าจังหวะซื้อ แต่ไม่ได้บอกว่าเราจะเอามาคาดเดาอนาคตไม่ใช่นะครับ การที่เจมเลือกเทรดเพราะว่าเจมเห็นเทคนิคว่าเป็นขาลง แต่ว่าเจมก็ดูพื้นฐานไปด้วยว่าพื้นฐานอ่ะมันเป็นยังไงพื้นฐานก็คือข่าวใช่ไหมครับ ข่าวข่าวมันก็บอกว่าช่วงนี้เฟดจะไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยใช่ไหมครับ แล้วก็จะรอดูเศรษฐกิจฟื้นฟู แล้วก็อาจจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยไปจนถึงสิ้นปีเลย ก็จะดูเศรษฐกิจฟื้นฟื้นฟูก่อน แล้วก็มีโอกาสสูงที่จะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้น หรือว่าขึ้นดอกเบี้ยเร็วขึ้น อาจจะประมาณกลางปีหน้า เพราะว่าต้นปีสหรัฐก็จะได้เงินมาอัดฉีดประเทศ ไบเดนก็อนุมัติเรียบร้อยแล้ว เกี่ยวกับสองพรรคระหว่างพรรคของทรัมป์ที่ไม่ใช่ทรัมป์บริหารเลยใช่ไหมครับ แล้วก็พรรคของไบเดน ก็ตกลงที่จะให้ไบเดนอะ ใช้เงินอัดฉีดประมาณ สามจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงต้นปีนะครับ ก็อนุมัติผ่านเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าประมาณกลางปีหน้าเจมก็คิดว่าอาจจะขึ้นดอกเบี้ยเร็ว เพราะว่า ก่อนหน้านี้บอกว่าปี หกหก ใช่ไหมครับ ก็อีกสองปีใช่ไหมครับ ถึงจะขึ้นดอกเบี้ยอย่างน้อยก็คือสองครั้ง แต่ว่า เฟดเนี่ยประธานเฟดเนี่ยเจอโรมใช่ไหม มา มาเวล หรือว่ายังไง เจมก็จำชื่อไม่ได้ เจอโรมนะ ก็ประธานเฟดธนาคารกลางก็บอกว่า จะเพิ่ม ดอกเบี้ยเร็วกว่ากำหนดก็ประมาณปีหน้าเลย ประมาณกลางกลางปี เจมก็ถือว่าเร็วแล้ว การขึ้นดอกเบี้ยก็ไม่ใช่กังวลถึงเงินเฟ้อนะครับ ก็จะดูเศรษฐกิจที่ฟื้นฟูก่อน แล้วก็การที่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยจะเอามาช่วยเรื่องของเงินเฟ้อหรือว่าหนี้ระยะยาวนะครับ มันเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่สิ่งที่แย่นะครับ โอเค นี่ก็เป็นการเทรด Sideway นะครับว่า ทีนี้เราจะมาดูว่า เนี่ยเราเล่นเกมบุก ทีนี้เราเล่นเกมรับ เกมรับเนี่ยเจมก็จะดูว่าช่วงของกรอบ Sideway น่ะมันกว้างเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ประมาณ สองพัน ใช่ไหมครับ สองหมื่น สองหมื่นสี่ร้อย หารครึ่งนะครับ สองหมื่นสี่ร้อย ก็ประมาณ หมื่น กับสองร้อยใช่ไหมครับ ก็เราจะขึ้นไปหมื่นกับอีกสองร้อย หมื่นสองร้อย จะเป็นครึ่งหนึ่งของ Sideway นะครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ สองศูนย์ศูนย์เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ สอง ศูนย์ศูนย์เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ นะครับ มันก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของ Sideway ในที่นี้เจมอยากให้เพื่อนๆมองว่ามันเป็นหนึ่งต่อสองนะครับ ถ้าเราจะทำกำไรในกรอบ ก็คือ เราขาดทุนครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ ประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วก็เรากินเนี่ย สองหมื่นจุด ประมาณเนี่ยแหละ สองหมื่น สองหมื่นสี่ร้อยใช่ไหมครับ หรือ เราก็จะครึ่งหนึ่งก็ประมาณหมื่นสองร้อยใช่ไหมครับ ก็ประมาณเนี่ยครับ สองต่อหนึ่ง หรืออาจจะมาตีๆแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเจมให้ดูแบบนี้ มันก็จะง่ายกว่า นะครับ ว่าถ้าเราขาดทุนอ่ะ มันมาถึงเนี่ย เราก็ต้องยอมรับการขาดทุนนะครับ แต่ถ้าเรากินเราก็กินเต็มนี่เลย เนี่ย ก็เป็นการเล่นเกมรับระหว่างเกมรับแล้วก็เกมบุก ใช่ไหมครับ เกมบุกแล้วก็กินเต็มเต็มกรอบ เกมรับแล้วก็ยอมขาดทุนแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ เวลาออกล็อตก็อย่าไปออกแบบเต็ม แต่ว่าเจมจะแนะนำเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือว่าที่เราเห็น sideway ครั้งแรกน่ะ เราอาจจะอัดล็อตใหญ่เลยเกินไปเลยก็ได้ อัดล็อตใหญ่ประมาณครึ่งหนึ่งของพอร์ต สมมุติว่ามีทุนร้อยเหรียญ ก็อาจจะออก ศูนย์จุดห้าศูนย์ ไมโครประมาณเนี้ย หรือว่าออก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง standard ไปเลยก็ได้นะครับ ก็ถ้าขาดทุนใช่ไหมครับ สมมุติว่าเรากินร้อย ร้อยเหรียญ แล้วก็ขาดทุน ห้าสิบ เหรียญ ก็ประมาณเนี้ยครับ แต่บางคนก็อาจจะมาลอดสิบเลย แบบหมื่นจุดก็กินหมื่นจุด ขาดทุนก็ห้าพันจุด ประมาณเนี้ย กินหมื่นเหรียญใช่ไหมครับ แล้วก็ขาดทุนห้าพันเหรียญ แบบนี้มันก็ลดโอเวอร์เกินไปนะครับ มันก็ทำให้เราเสี่ยงมากเกินไปนะครับ พยายามเอาลดน้อยๆมาก็ได้นะครับ อย่ามาทุ่มกับ sideway มาก แต่ว่าจังหวะแรกเนี่ย เราควรจะกินเต็ม สมมุติว่าเราเทรดขาลงตรงนี้ใช่ไหมครับ เรากินตรงนี้ แต่ถ้ามันย้อนขึ้นมาแบบมาตรงนี้อีก เราก็ลด ลดไซส์หรือว่าลดลงนะครับ เพื่อ เพื่อปกป้องกำไรก่อนหน้าที่เราได้มา เพราะว่ามันอาจจะทะลุขึ้นไปก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเราเก็บกำไรตรงครั้งแรกน่ะ มาเต็มใช่ไหมครับ แล้วก็ได้กินเต็มใช่ไหมครับ แล้วก็ลดไซส์ลง แต่ถ้ามันมันมาตามแผนอีก เราก็ได้อีก แต่ว่าเราได้น้อย แต่ว่าเราขาดทุนอ่ะ เราก็ขาดทุนน้อยใช่ไหมครับ พยายามคิดตามเกมนะครับ ก็จะทวนให้อีกที สมมุติว่าเราเทรดพอร์ตร้อยเหรียญใช่ไหมครับ เอา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เรากินนี่ไป สองหมื่น จุด สองหมื่น จุดก็ประมาณ สองร้อย เหรียญใช่ไหมครับ ขาดทุนก็ขาดทุนร้อยเหรียญ แล้วทีนี้เราเอาใหม่นะครับ เราพยายามเล่น micro micro ก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ล็อตนะครับ แล้วก็เราถ้ามันย้อนกลับมาให้เราเข้าออเดอร์ใหม่ในช่วงของเนี่ย ในช่วงของ sideway นะเราก็เข้า ศูนย์จุดห้าศูนย์ ล็อตนะครับ เราก็จะได้ครึ่งหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็ขาดทุนก็ ห้าสิบ เหรียญประมาณนี้ครับ แล้วก็ได้ครั้งแรกใช่ไหมครับ เราได้ครั้งแรกไปประมาณ สองร้อย เหรียญแล้ว เราก็ได้ หนึ่งร้อย เหรียญเป็น สามร้อย เหรียญใช่ไหมครับ ถ้าเราขาดทุนตรงนี้ เราก็ขาดทุน ห้าสิบ เหรียญ ถ้ามันไม่ใช่ตามแผนเรานะครับ อย่างน้อยเราก็ยังได้ตรงนี้ใช่ไหมครับ ยังได้ตรงนี้อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญใช่ไหมครับ เนี่ยเทรดแบบเนี้ยก็โอเคกว่า ทีนี้ในช่วงปัจจุบันนี้มันก็ยังติดช่วงของ sideway นะครับ เดี๋ยวเจมจะยกตัวอย่าง sideway หลายๆกราฟให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็เนี่ย ช่วงปัจจุบันเนี่ย มันก็ยังเป็น sideway นะครับ เพราะว่าเนี่ยมันติดก้านตรงเนี้ยเยอะมาก เดี๋ยวเจมจะย่อกราฟไปให้เพื่อนๆดูใน time frame ที่ต่ำลงนะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดของกราฟที่ เยอะขึ้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวเจมนะดู time frame day น่ะเราไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะว่ามันเป็นภาพใหญ่ เราต้องไปดูภาพย่อยนะครับ เนี่ยสี่ชั่วโมงเห็นไหมครับ เนี่ยถ้าเราเทรดขาลงใช่ไหมครับ เราจะเข้าตรงไหน เราจะเข้าตรงนี้เลยเนี่ย เราก็ได้กินน่ะประมาณ หนึ่งพัน จุดใช่ไหมครับ มาเราก็ได้กินอีก หนึ่งพัน จุดนะครับ แล้วทีนี้ ห้าร้อย จุดใช่ไหมครับ ห้าร้อย เราก็อาจจะโดน stop loss ไปเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าเราก็ได้กินอยู่ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้ว sideway น่ะ เราต้องมองให้ขาด เราต้องมองเนี่ย ตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ แบบนี้ก็ได้ ก็มองได้เหมือนกัน จำไว้นะครับว่า time frame เล็กอ่ะ มันจะเห็นกราฟที่เร็วกว่า แล้วก็ละเอียดกว่า แบบเรามองใน day น่ะ เราไม่ค่อยรู้เรื่อง เราจะเห็นมันมาติดติดตรงนี้ แล้วก็ คิดแล้วว่ามันติดอะไร มันเราก็ไปดู time frame ที่ต่ำลงนะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดว่า อ๋อ มันเป็น sideway แบบนี้ แล้วก็ ลองดูภาพที่มันเป็น sideway นะครับ ส่วนเจมก็อาจจะเป็นแบบนี้ ถ้าถ้าตีแบบใน day อย่างเมื่อกี้นะครับ นะครับ แล้วก็จะได้จุดเข้านะครับ แถวแถวตรงนี้นะครับ ห้าร้อย จุด มาดู stop loss กันนะครับ ประมาณ หนึ่งพัน จุด stop loss ก็ประมาณ ห้าร้อย จุดใช่ไหมครับ ห้าร้อย จุด เพื่อนๆก็ต้องดูด้วยนะครับ ห้าร้อย จุดก็ประมาณไปนี้ ประมาณครึ่งหนึ่งของการขาดทุนเนี่ยเห็นไหมครับ เพื่อนๆตั้ง stop loss มันก็ไม่โดนนะครับ มันก็ไม่โดน แต่เพื่อนๆก็ได้ได้กิน หนึ่งพัน จุดแบบนี้ครับ แล้วก็กินอีก มันขึ้นมาอีก เพื่อนๆก็ยังเข้าออเดอร์ได้อีก เห็นไหมครับ เนี่ย พยายาม พยายามเข้าใจที่เจมพูดนะครับ เจมอาจจะอธิบายไม่เก่ง อธิบายไม่ละเอียด หรือว่ายังไง แต่เจมก็จะพยายามทำให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ ในสิ่งที่เจมสื่อนะครับว่า อันนี้เจมก็บอกเทคนิคว่าเนี่ยเรามองใน time frame ใหญ่ เราอาจจะไม่เข้าใจ แต่เราเห็นว่ามันติดตรงนี้เยอะ เราก็แอบมาดู time frame ที่เล็กลง มันก็จะเห็นรายละเอียดของ กราฟมากขึ้นนะครับ ว่าเนี่ยมันเป็น sideway แบบนี้ เราก็เข้าไปทำ scalping หรือว่าเทรดในช่วงของกลยุทธ์ sideway ที่เจมแนะนำเพื่อนไป โอเค เดี๋ยวทีนี้เจมจะมาให้เพื่อนๆดูกราฟ Bitcoin แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ ในช่วงของ Sideway เหมือนกันนะครับ โอเค Bitcoin Bitcoin นะครับ มันก็เราจะดูใน week ว่ามันเป็นขาลงใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ควรจะเทรดใน Sideway ขาลงใช่ไหมครับ Sideway ขาลงมันก็จะติดตรงนี้นะครับ แล้วก็ติดตรงนี้เห็นไหมครับ เห็น เห็นว่าเจมจะตีนะตีกรอบไว้ ในช่วงของ Sideway นะครับ แล้วก็ทำกำไรทำกำไรนะครับ เป็นขาลงนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นตรงนี้ละจุดนี้ละ จุดนี้กับจุดนี้เท่าที่เราเห็นครั้งแรกนะครับ จุดนี้ก็ตีได้นะครับ ตีได้เป็น Sideway ก็ได้นะครับ นะครับแล้วจุด stop loss นะครับ เราก็ต้องดูว่าเนี่ยมันไปเท่าไหร่ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนสี่แสนนะครับสี่แสน สี่แสนเจ็ดนะครับ ก็ประมาณสองแสนกว่า มันก็ประมาณเนี่ยครับ จุด stop loss ก็จะอยู่ประมาณนี้ หรืออาจจะเหนือขึ้นไปอีกนิดหน่อยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันมาไม่ถึงจุด stop loss นะครับ ถ้ามันไม่ทะลุนี่ stop loss เราก็ไม่โดนนะครับ ก็แล้วแต่ว่าโบกจะแกล้งเพื่อนๆหรือเปล่า <laughs> อันนั้นก็ดวงซวยไปนะครับ เพื่อนๆก็เข้าตรงนี้ sell ใช่ไหมครับ แล้วก็ได้กินตรงนี้เห็นไหมครับ ประมาณ สี่หมื่นกว่าจุด สี่หมื่น สี่ สี่แสนหกหมื่นกว่าจุดนะครับ หรือว่าถ้าเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง standard ก็ประมาณ สี่สิบหก เหรียญนะครับ เนี่ยก็มองไม่ยากนะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็เหมือนกัน เอ็กซ์ อาร์ พี ก็เป็นเทรนขาลงนะครับ เนี่ยมันลงล่าสุดเราก็ต้องดูล่าสุดนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าการเทรดในช่วงของ Sideway เราก็จะเลือกเป็นขาลง ตรงนี้ แต่ว่ากราฟมันไปเร็วนะครับ เนี่ยครับ เราจะเห็นตรงนี้เลย ว่ามันเป็น Sideway นะครับ จริงๆแล้ว Sideway น่ะ เราอาจจะไม่เข้าตรงนี้เป๊ะๆก็ได้ เราอาจจะเข้าแถวๆใกล้ๆตรงกลางนี้ แต่ว่าโอกาสที่มันจะโดน stop loss แล้วก็ขาดทุนมันก็สูงนะครับ แต่ว่าให้อ้างอิงตามที่เจมแนะนำนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าอาจจะขาดทุนเยอะนะครับ แต่ว่าเราก็ชัวร์ใช่ไหมครับเนี่ย ถ้าเราแบบเข้าเข้าช้าเนี่ย เราเห็นช้าแล้วเราเข้าเนี่ยตรงนี้ก็ได้นะ เราก็ยังได้กินนะครับ แต่ว่ามันเริ่มที่จะไม่คุ้มทุนใช่ไหมครับ แต่อันนี้มันทะลุไปแล้วเห็นไหมครับว่ามันเป็นขาลง โอกาสที่เราประสบความสำเร็จในช่วงการเทรดตาม Sideway ของแนวโน้มนะ Sideway ตามแนวโน้มนะมันจะมีสูงนะใช่ไหมครับ อย่างทองย้อนกลับไปดูกราฟทองนะครับ ช่วงก่อนที่มันจะลงนะครับ มันก็เป็น sideway เหมือนกันนะครับ ในช่วงของ week ช่วงขาขึ้นนะครับ ก็จะมีช่วงที่มันเป็น sideway อยู่นะครับ อย่างตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะตรงนี้ก็ได้ เราก็ต้องมองให้เร็วแล้วก็เล่นให้เร็วนะครับ ถ้ามองช้าเล่นช้าเราก็อาจจะไม่ทันนะครับ เนี่ยครับเป็นขาลง เป็นขาลงระยะสั้น แต่ว่าตรงเนี้ย ถ้าเราเล่นเป็นขาขึ้นมันก็จะได้อยู่นะครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นไปตามแนวโน้ม แต่ว่าเนี่ยเราก็จะโดน stop loss เลย ตรงนี้มันก็ได้เหมือนกัน แต่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นขาลง แต่ว่าก็จะมีช่วง sideway ขาขึ้น อยู่ตรงนี้เพราะมันเท่ากันใช่ไหมครับ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะมองนะครับ เราก็จะได้เหมือนกัน ว่าก้นน่ะมันเท่าๆกัน เราก็ต้องหาแล้ว หาจุดมอง sideway หรือว่าจะตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็เป็น sideway ได้เหมือนกัน เราก็จะมองว่าเนี่ย เดี๋ยวเจมจะลบอันเก่าทิ้งก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะครับ เนี่ยเราต้องมองให้เร็วว่ามันเป็นขาขึ้นนะครับ ช่วงก่อนเราก็เทรด sideway ตามขาขึ้นนะครับ นะครับ แล้วก็มีโอกาสเข้าออเดอร์ตรงนี้ อย่าไปเข้าตรงเส้นสีเหลืองก็ได้ อย่าพยายามเข้าเส้นสีเหลือง เพราะว่าพอใกล้เส้นสีเหลืองหรือว่าแนวรับแนวต้านเนี่ย มันจะถูก scalping เลยครับ มันอาจจะมาไม่ถึงแล้วแบบคนก็จะ scalping หรือว่าเทรดคล้ายๆกลยุทธ์ที่เจมแนะนำไปนะครับ บางทีมันก็มาไม่ถึง เพื่อนๆก็พยายามกดมือหรือว่าตั้ง stop loss ไว้ก่อนหน้านั้นนิดหน่อยนะครับ เจมก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆเทรดกลยุทธ์ของ sideway นะครับ สไตล์แบบนี้นะครับ นะครับ เนี่ยเราก็ยังได้ใช่ไหมครับ stop loss ก็ครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ สมมุติว่าตรงนี้มันประมาณ สี่พัน สี่พันหนึ่งร้อย จุด ครึ่งหนึ่งก็ประมาณเท่าไหร่ สองพัน ประมาณ สองพัน ตีเป็น สองพัน เนี่ยครับ แล้วก็มาเนี่ย สองพัน ประมาณนี้ ลงมาหน่อย เนี่ยครับ นี่ก็คือจุด stop loss ของเรานะครับ เนี่ยครับ มันก็เป็นกลยุทธ์ของ Sideway นะครับ แต่บางครั้ง sideway ก็ไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดเสมอไปนะครับ เพราะว่าเนี่ย มันมีช่วงที่ตกมาตรงเนี้ยครับ เรา run trend ไปแล้วใช่ไหมครับ มันก็ทะลุไปแล้วตรงเนี้ย แล้วมันก็มาติดข้างล่างตรงโซนนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ดีดขึ้นไป เนี่ย แต่เราก็ต้องดูปัจจัยพื้นฐานไปด้วยแบบ อันนี้ถ้าเป็นกลยุทธ์ run trend นะครับ สมมุติว่ามันขึ้นไปแล้ว แต่ว่าพื้นฐานมันยังไม่เปลี่ยนนะครับ มันเราก็ต้องไปหาจุดแนวต้านสำคัญนะครับ แนวรับสำคัญ อันนี้เป็นแนวรับสำคัญนะครับ นะครับ อันนั้นก็นี่เป็นแนวรับสำคัญนะครับ พอมันขึ้นไปทะลุปุ๊บ เราก็จะตกใจว่าทำไมอ่ะ มันขึ้นลงขึ้นไปทั้งทั้งที่ปัจจัยพื้นฐานมันก็ไม่เปลี่ยน แต่มันย่อลงมาหนัก แล้วทีนี้มันก็มาติดตรงนี้แล้วมันก็ขึ้นไปใช่ไหมครับ เนี่ยครับ ขึ้นไปเลยแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น run trend นะครับ ไม่รวมกับ sideway <laughs> เป็นกลยุทธ์ run trend แบบเราจะไม่โดนสับขาหลอกนะครับ ว่ามันเปลี่ยนเทรนหรือไม่เปลี่ยนเทรนแต่อันเนี้ยเราเห็นชัดว่ามันเป็นเทรนเลยใช่ไหมครับ เนี่ยแล้วก็มาติด sideway ตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ เจมก็ได้แนะนำกลยุทธ์แนวคิดในการทำกำไรในช่วงของ sideway ให้เพื่อนๆไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วมันก็มีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ เรียกว่า grid นะครับ ก็จะเป็นตารางนะครับ ตารางเทรดเนี่ยครับ เดี๋ยวเจมจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดู การใช้ grid ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยเห็นหรือเปล่านะครับ หรือว่าบางคนอาจจะเห็นใน อี เอ มาแล้ว เดี๋ยวเจมปิดตรงนี้ก่อน ให้รู้ว่าเนี่ยมันเป็นแนวโน้มขาลง เราควรจะเทรด sideway ในช่วงของขาลง มันก็จะทำให้ทำให้แบบเรามีโอกาสสำเร็จมากขึ้นนะครับ เนี่ยหลายคนบางคนก็เอา grid เข้ามาเทรดนะครับ ก่อนแรกก็เราก็ดูก่อนว่าเนี่ยประมาณ สองหมื่น จุดใช่ไหมครับ สองหมื่น จุด เราจะเทรดลอต ศูนย์จุด หรือว่า หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ไมโครบัญชีไมโครหรือบัญชีเซนนะครับ แล้วก็จะเล่นมา สิบ ตารางนะครับ ตารางละ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ไมโครนะครับ ก็เอามา สิบ ตารางเลย กลยุทธ์นี้จะเหมาะกับ sideway ที่แบบมันยาวๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวเจมปรับใหม่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาออกหนึ่งเส้นนะครับ เนี่ยครับ เป็นกลยุทธ์การเทรดของ Grid Money Management หรือว่า Grid Grid นะครับ เอามาทำกำไรช่วงของ Sideway นะครับ ถ้าหากว่า Sideway อ่ะมันอยู่นานอ่ะ ระบบเนี้ยจะได้กินกำไรค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เนี่ยครับ วางไปเลย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ วางไป สิบ นะครับ วางไปประมาณ สิบ เนี่ย ถ้าเกิดว่ากราฟมันขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย ในตารางเนี่ย เราก็เปิดปิด เปิดปิดออเดอร์เนี่ย ยิ่งถ้ามันเป็น Sideway อยู่ใน ในตารางเนี่ย นานเท่าไหร่อ่ะ มันก็จะทำกำไรได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าจุดขาดทุนแน่นอนว่าเราต้องรวบออเดอร์ที่ติดลบนะครับ แล้วก็ขาดทุนครึ่งหนึ่งอย่างที่เจมพูดไว้นะครับ มันก็แล้วแต่นะครับ มันมีหลายกลยุทธ์ที่เราจะเอามาใช้ทำกำไรนะครับ ไม่จำเป็นต้องอ้างอิงว่าต้องเทรดแบบสไตล์เจมแบบเดียวนะครับ แต่เจมเคยเห็นเพื่อนเจมอะเทรดใช้ตารางอะเทรดในช่วงของ Sideway นะครับ แต่ว่าเจมไม่ไม่ถนัดในการใช้สไตล์แบบ grid เนี่ยมาเทรดในช่วงของ Sideway นะครับ ก็เจมก็เอามาแนะนำให้เพื่อนๆว่ามันมีสไตล์การเทรดแบบนี้ด้วยนะครับ ก็เนี่ยถ้ามันเด้งขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงน่ะ จนแบบมันหมด sell เนี่ยเราก็เก็บทั้งหมดเลยอะทั้งหมดที่มันอยู่ในตารางน่ะทั้งหมดเลย ก็ถือว่าเป็นกำไรกำไรมันอาจจะได้น้อยใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะกินช่วงที่มันผันผวนนะครับ ราคาที่ไม่แน่นอนที่มันอยู่ในกรอบนะครับ ในกรอบที่เจมตีกรอบสีฟ้าไว้นะครับ ถ้ามันแบบอยู่ในนี้นานอ่ะ มันก็ได้กำไรเยอะนะครับ ก็ถือเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่เจมคิดว่าเพื่อนๆบางคนก็ไม่รู้บางคนก็รู้แต่ไม่รู้ว่าจะเอามาใช้ยังไง เจมก็เอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ โอเค คลิปวิดีโอนี้เจมก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ เจมก็ให้เพื่อนๆมาดูแนวทางการเทรดในช่วงของสภาวะ Sideway นะครับ ว่าสไตล์เจมทำกำไรในช่วงของ Sideway นะเจมทำยังไงนะครับ เจมก็บอกเพื่อนๆหมดเลยตามที่เจมรู้ แล้วก็เจมก็ไม่ได้เป็นสายอาจารย์นะครับ เป็นเทรดเดอร์ธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ที่แบบเจมพอจะอยู่ในตลาดได้นานแล้วเจมแบบอยากแบ่งปันวิธีให้กับเพื่อนๆแบบฟรีๆไม่คิดเงินไม่อะไรสักอย่างเลยครับ แล้วก็จะเป็นการทบทวนความรู้ของเจมไปด้วยนะครับ เจมก็ไม่ได้หวังอะไรจากเพื่อนๆนะครับ ก็ทำทำชิวๆทำแบบเจมอยากจะทำเจมก็ทำนะครับ แต่ช่วงนี้ธุรกิจที่บ้านเจมหรือว่างานอะไรเจมก็เยอะอยู่นะครับ ก็คงไม่ได้ทำคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูบ่อยๆ หรือว่าให้เพื่อนๆติดตามบ่อยๆ แต่ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ คอยติดตามเป็นกำลังใจให้เจมตลอด คอยกดไลค์กดแชร์ ให้เจมถ้าถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปวิดีโอเจมดี และมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆยังไงก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆของเพื่อนๆอีกทีด้วยนะครับ แล้วก็มีเฟซนะครับ มีเฟซ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับด้านการลงทุน Forex นะครับ ที่เจมทำขึ้นก็มีชื่อว่า Jamie Trader Forex นะครับ ในเนื้อหาของเฟซก็จะมีนะครับ เดี๋ยวก็จะเพิ่มเนื้อหาของการทำกำไรในช่วงของ Sideway ลงไปในนี้ ก็มีกลยุทธ์ในการเทรดอื่นๆ แล้วก็มี mindset ในการลงทุน หรือว่าการพัฒนาจิตวิทยาการลงทุนนะครับ ก็มีในนี้แล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แล้วก็มี Bitcoin บางอย่างนะครับ มีข่าว Bitcoin บางอย่างเนี่ย Binance ก็ถูกประเทศอังกฤษแบนเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ข้างล่างก็อาจจะมีข่าวเกี่ยวกับจีนนะครับ ที่แบน Bitcoin นะครับ เพราะว่าจีนจะใช้ ใช้แบบ เงินหยวนดิจิตอลนะครับ มา มาใช้ในประเทศนะครับ ก็มีเกี่ยวกับโควิดนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ โควิดที่เป็นสายพันธุ์อินเดียกลายพันธุ์ ซึ่งก็ระบาดในประเทศไทยแล้วก็วัคซีนที่เรามีอยู่น่ะ เอาไม่อยู่นะครับ ต้องเป็นไฟเซอร์กับโมเดอร์นานะครับ ซึ่งเราต้องรีบรับเข้ามานะครับ โอเคก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ เจมก็ อยากจะฝากไว้เพื่อนๆไว้เท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้เจมมาตลอด คอยติดตามเจมมาตลอด แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปวิดีโอเจมดีแล้วมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆของเพื่อนๆอีกทีด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเจมี่เทรดเดอร์ Forex นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เจมก็ขอขอบคุณครับ